ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กับบอสกิจวันที่ 3 เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย แต่ยังเล่นไม่จบนะจ๊ะ เพราะว่ายังค้างไว้อยู่ แต่แค่จะมาบอกทริคเฉยๆว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ต่างคนต่างไปรีกันนะคะ รีจนกว่าจะได้นะคะทุกคน อ่ะ วิธีการเล่นคือ อ่ะ เริ่มมานะคะ เดี๋ยวเราจะฝึก auto กันไปเลย เพราะว่ารีจนช่ำและ ใส่โล่ปีปีกปุ๊บก็รีได้เลยค่ะ ให้มันจนกว่าจะใส่โล่เสือหลงนะ โอเคเรียบร้อย ตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองตอนนี้ก็จะปาไปตีสองจริงๆแล้วมั้งเนี่ย โอเค ก็คือ skill หนึ่งตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็เยี่ยนล็อกอันนี้ยาวๆได้เลยค่ะ คราวนี้เราก็แค่มารอลุ้นอย่างเดียวเลยว่า ปีปิตงจังหวะนี้ turn ที่ 11 หรือ turn ที่ 12 เนี่ยแหละ จะต้องตีเสือหลง แล้วได้ เกตคืนเป็น 3 เกตเท่านั้น เนี่ย อันเนี้ยคือไม่ได้เท่ากับรีค่ะ อ่ะ แล้วคือจังหวะเยี่ยนตรงเนี้ย เราอะลองให้เยี่ยนเปิด skill 3ดู แล้วกลายเป็นว่าปีปิตงดันได้เกตคืน ทุกคนเห็นไหม มันได้เกตเว้ย แต่อะไรโล่ไม่หายเนี่ยโล่ปักเป้ามันไม่หายแล้วนาน่ามันได้ตี skill ธรรมดากับเสือหลง มันไม่ได้ไปตีปักเป้า ซึ่งถ้านาน่าได้ตีปักเป้าอะมันอาจจะมีโอกาสทำให้ปักเป้าเนี่ยติดมึนใน turn เนี้ยเนี่ย turn นี้เลยอะทำให้ปักเป้าติดมึนได้ และจะทำให้ปักเป้าเนี่ย ไม่ต้องใส่โล่ไง แต่นี้ให้ดูก่อนเนี่ยเพื่อที่ปิปิตงเขาจะเปิด buff ที่ 4 แบบนี้ได้แล้วก็จะจบได้เลย จริงๆมันจะจบได้เลยนะทุกคน อ่ะ ถ้ายังงงกันเดี๋ยว slow ช้าๆให้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอดูจังหวะของเยี่ยนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราขอเล่นมือทุกคนดูละกัน จริงๆแล้วอะเยี่ยนจังหวะเนี้ยมันควรจะต้องเปิดอันนี้ไปเรื่อยๆ skill เดียวจนจบเกมเลย แต่ส่วนตัวที่เราบอกทุกคนว่าเอ้ยปีปิตงอะมันจะตีเราได้เกรดคืนเนี่ย คือเราลองเล่นหลายรอบแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเยี่ยนมันเปิดอันเนี้ย มันมีโอกาสมากกว่ามากๆที่จะทำให้ปีปิตงอะ ได้เกรดคืนเห็นปะ แต่ผลที่เกิดขึ้นที่เราบอกเมื่อกี้คือนาน่ามันต้องมาตีเสือหลงเหมือนเดิมทำให้ปักเป้าอ่ะก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะติดมึนของนาน่าอยู่ดี ฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกอ่ะคือที่ระหว่างรอปีปิตงมาแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเหลือ buff อยู่บนโล่อะตรงนี้มันเขียนว่าเลข2แปลว่าจะต้องโดนตีอีก2ครั้งโล่ถึงจะหาย ก็เลยตีไป เนี่ยเหลือ1 turn แล้ว แล้วเดี๋ยวปีปิตงอ่ะเขาจะตีพอดีเป๊ะโล่เขาจะหมด พอโล่หมดปุ๊บ แล้วจริงๆจังหวะเนี้ยปีปิตงควรจะได้เกรดมา พร้อมกับนาน่าเนี่ยจะตี skill ปกติไป แล้วจะทำให้ ปักเป้ามีสิทธิ์ติดมึนได้ นะ มีสิทธิ์ติดมึนได้ เดี๋ยวให้ดู จังหวะเนี้ยเนี่ยปักเป้ามาแล้ว เนี่ยถ้าเขาติดมือของนาน่าใน part เมื่อกี้อ่ะมันก็จะไม่ใส่โล่แบบนี้ให้ไงเนี่ยแหละคือวิธีการเล่นจริงๆนะคะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือ รีไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า จังหวะมาจิการมันจะได้ <laughs> งงไหม อ่ะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งเผื่องงกัน part สุดท้ายละ อันนี้เราจะเล่นเสมือนว่าเล่นจบนะเอาแบบเสมือนว่านะคะ เนี่ยเริ่มมาเสือหลงแล้วก็ใส่ skill ธรรมดาทั้งคู่เลยเยี่ยนเปิด2ยาวๆ จนพอถึงปีปีตรงเนี้ยปุ๊บอะ เดี๋ยวเราหยุดเล่น auto ให้เพราะคิดว่าน่าจะไม่ได้เกรดคืนอะเอาจริง แต่สมมติว่าได้เกรดคืนละกันนะ สมมตินะเนี่ยสมมติว่าจังหวะเนี้ย turn ที่11จำกันไว้นะคะ ปีปีตรงสอบปีตีปุ๊บ โล่จะหมดทันทีพร้อมกับได้เกรดสมมุตินะสมมุติได้เกรดนาน่าจะไปตีปักเป้าปักเป้าจะติด วุ่นวายเห็นปะปักเป้าจะติดวุ่นวายนะคะ แล้วเสือหลงไม่ใช่เยี่ยนอะให้มันเปิดอันนี้ เนี่ย อันเนี้ยคือสวยสวยมากเฮ้ยที่สวยมากจริงเตะหอยอะไรก่อนเกรดโดนปีปีลดไม่พอแม่งไม่มีเกรดใช้เลยทุกคนนี่ turn 17อันนี้สมมุติเป็นเพียงการสมมุติแต่แม่งเสียดายว่ะเอาเป็นว่าถ้าสมมติมีเกรดนะถ้าสมมติมีเกรดนะคะทุกคนสมมติเกรดครบ4เยี่ยนก็เปิดต่อไปเนี่ยแหละ แล้วปีปีก็เปิด4จ้ะทุกคนปีปีเปิด4ตุ้มเขาก็จะตายกันหมด ซึ่งถ้าใครไม่ตายก็ซวยอีกเพราะว่า damage ช็อตนั้นอาจจะไม่พอพอดีนะคะ ก็รีไปอีก เนี่ยแหละอันนี้คือจบแล้วเนี่ยต้องจบ turn ที่19ไม่เงยเธอฉันบอกจริงๆฉันอัดตั้งแต่3 ทุ่มจนตอนนี้ กี่โมงอะ ตอนนี้ตี 1ได้มั้ง โอเค ก็ เฮ้ย เท่านี้แหละค่ะทุกคน หวังว่า trick ในวันนี้และช็อตฟลุกเมื่อกี้ฉันบอกตรงๆนะทุกคน3 ทุ่มจนถึงตอนเนี้ยตอนนี้น่าจะประมาณกี่โมงเนี่ย ตี 1 1 นาทีบอกเลยว่าเพิ่งจะได้ช็อตนั้นช็อตแรกที่ปักกระเป้า ไม่ใส่โล่และติดมือนาน่าเมื่อกี้เลย ไปโชคดีค่ะทุกคนโชคดีนะโชคดีทุกๆคนค่ะขอให้รีกันสนุกสนานในคืนนี้ถ้าใครอยากจะรีคืนนี้ก็รีไปเลยนะคะ <laughs> ส่วนตัวเราอาจจะรีนิดหน่อยเดี๋ยวจะแยกย้ายไปเล่นนาฬิกาแล้วก็นอนละโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย